พาดูถั่ว สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้พาอัปเดต ถั่วแดงที่ถั่วฝักยาวแดงไรซ์เบอร์รี่ของ น้องจี๊ดช่องเกษตรอินทรีย์ชีวิตสุขใจ อันนี้เป็นเป็น เอ่อยอดที่ตัดปักชำนะ เนี่ย พวกนี้จะเป็นยอดที่ตัดปักชำนะ ถั่วฝักยาวสามารถตัดปักชำได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่หลายคนรู้แล้วนะจ๊ะ ไอเนี่ยเราก็สามารถ เนี่ยเขาเลื้อย ยาวอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ฟิงถอยก่อน ฟิงถอยก่อนฟิงจะกินอะไร อันนี้จะปล่อยให้เขาเลื้อยเลื้อยไปตรงนี้ เลื้อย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  อันนี้ก็อันเนี้ยที่ตัดปักชำ เห็นไหม ถั่วฝักยาวสามารถตัดปักชำได้นะจ๊ะทุกคน เด็ดยอดก่อน ฟิงกินอะไรลูกกินจิงจูฉ่ายเหรอฮะ กินจิงจูฉ่ายเหรอฟิง นี่ เห็นไหม อึ๊บ เนี่ยตัดปักชำ ตั้งแต่ยอดเล็กๆเลื้อยแล้ว คือเราเคยทำคลิปที่ตัดยอดปักชำ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง คือตัดยอด เข้ามาปักชำ เนี่ยถั่ว ไรซ์เบอร์รี่ เราจะเก็บเออเราเก็บบางส่วนไปไอ้นี่แล้วนะขยายพันธุ์ต่อ เลยไปนู่นแหละ เอายอดเข้ามา ยอดเข้ามาเอายอดเขา ยอดแบบนี้ นี่ แบบนี้นะเนี่ย ก็ปักเลยปักทิ่มเลย เนี่ยตัดอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องตัดใต้ข้อก็ได้ ตัดแล้วจิ้มลงดิน เดี๋ยวนะ ไหน ต้องควักก่อน เห็นไหมเราทำอะไรไว้ เราเอามะพร้าวสับ มา ไอ้นี่ มาให้สารแทนนินระเหยไป สารแทนนินมากเกินก็ไม่ดี นี่ ตัดอย่างนี้เลย นี่แบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จิ้มลงดิน จิ้มตรงนี้ก่อนขอยืมหน่อย ขอยืมจิ้มหน่อย จิ้มไปเลย แบบนี้กดดินให้แน่นๆเดี๋ยวเราก็จะได้ต้นถั่วอีกต้นหนึ่ง อันนี้โกโก้แตกยอดแตกใบแล้วนะจ๊ะโกโก้ นี่โกโก้ที่พี่สุรชัยเพื่อนอาเฮียให้มา อันนี้เอาของน้องเอช่องเกษตรอินทรีย์เอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์มาปักด้วยเนี่ย เออ เขาเรียกอะไร อะไรไม่รู้จำไม่ได้ เอามาปักปักทิ่มทิ่ม เป็นไงจ๊ะกระท่อมงามดี ว่าจะตัดกิ่งปักชำเนี่ยกระท่อมเนี่ย อันนี้สมุนไพรอารมณ์ดี อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำก็ติด คือเลี้ยงแบบธรรมดาเลยนะ ของน้องยาเนี่ยให้ซื้อจากน้องยามา เนี่ย เราตัดมาปักชำ นี่ จะรอดไม่รอดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะ ปลูกเอาไว้ ใส่ต้มไก่ บำรุงร่างกาย แล้วก็หมัก ทำน้ำหมัก นี่ว่าจะตัดเอาไปทำไหมนี่ เอาไปใส่ ต้มจืดทำไข่น้ำ จิงจูฉ่าย ใช้แทนเอ่อ อะไรนะใช้แทน พวกผักชี ใช้แทนขึ้นช่ายได้เป็นอย่างดีนะ ลดน้ำตาลในเลือดก็ดีมากนะจิงจูฉ่ายเนี่ย ขยายไปเยอะละ เดี๋ยวต้องหาที่วางซะหน่อย เฮ้ยยังไม่ได้พาดูนี่ อันนี้ของน้องบีนี่เลื้อยแล้วเห็นป่ะ เสาวรสของน้องบีช่องแม่บีปลูกผักใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกๆคน ไปช่วยส่งกำลังใจให้น้องบีกัน โอ้ยขอให้แม่แข็งแรงเร็วๆนะจ๊ะน้องบี ช่วยส่งกำลังใจให้ น้องบีด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรง พี่เป็น กำลังใจให้สุดชีวิตเลย เนี่ยทำเชือกให้น้องบีเลื้อยไปโน่นน่ะโน่นเฮ้ยทำเชือกเสาวรสเสาวรส <laughs> เสาวรส ให้เลื้อยเนี่ยเลื้อย เนี่ยแต่ที่นี่มันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าตรงที่ นี่ นี่ เราเอาเอ่อ เม็ด อะไรมาเพาะ รู้สึกว่าจะเป็นมะระ ใช่ไหม หรือเม็ดอะไร มะระละมั้งที่เรามาโรยๆไว้เนี่ยมะระเนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดงอกขึ้นมาก็จะให้มาเลื้อยพันตรงไหนนะมันจะมันจะมาตีกันด้วยนี่ ฟูหมักคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ต้นกล้าแตงกวาน้องบี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะต้องไปหาที่พักพิงให้ นะจ๊ะ อันนี้โรยเลยบ้างจำไม่ได้ละ ส่วนนี่ เพาะเอาไว้ กระท้อนกินเสร็จก็มาเพาะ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 เอาเม็ดมาเพาะงอกมาแล้ว ฟูบักคนละโทษจัน อันนี้กินกับลาบอร่อย กินแล้วระบายท้องดีด้วยนะจ๊ะ มะตูมแขกตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายง่าย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะไปแล้วงานเยอะ เหนื่อยด้วย แค่นี้นะ